ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม หนอนนะคะ นี่เราก็กำลังเข้า แล้วก็จะพิมพ์ชื่อไปเมื่อๆนะคะไปเลยไปไปเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ไปเล่นกันเลยนะคะ แล้วก็จะเอาตัวนี้
ตัวพายุจะอ่อนกำลังลง
เอ้ยไปเชื่อฆ่าไม่ได้เลยอ้ายเย่
ยังต้องเฝ้าระวัง
นี่ตัวเราเป็นแบบนี้ เราก็จะพยายาม เฮ้ยเพื่อนหวัดดี โอ้ my god ตายแล้ว โฆษณาขออภัยนะคะ โฆษณา
ยังอยู่ในระยะ สองร้อย กิโลเมตรจากฝั่งไทย
ก็ไปเล่นกันเลยค่ะ
สงกรานต์ปีที่แล้วคาดการณ์ว่ารัศมีของพายุจะพ้นขีดอันตราย
เรนโบว์เอ้ยไอเหลืองอือหืออือหือ
ของพายุในท้องทะเลไม่ช้าลง
ไม่อยากฆ่าตัวใหญ่จัง มานี่ตัวใหญ่มานี่ อาจารย์โอ้ตาย ขออภัย นี่โฆษณามาตลอดเลยค่ะเวลาตายน่ะ
น้อยลงหน่อยแต่บางส่วนแต่ว่าบางบางเป็นที่
เอ้ยอุ้ยเย้ นอน
ของวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวพายุเนี่ยจะห่างจากชายฝั่งไป
ค่าสีฟ้าดีไหมฮะ
เริ่มลงสงบแล้ว
ค่าสีฟ้า
ในขณะที่คลื่นลม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวสีฟ้าออกโอ้ my god โอ้ยโฆษณามาอยู่นั่นแหละสต็อปเลย
นะคะยังคงหลงเหลืออยู่และถ้าหากเป็นไปได้ ประกอบการประเมินสภาพอากาศก่อนการเดินเรือ
เอาใหม่นะคะ แล้วก็จะเข้าใหม่ นอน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 เราต้องได้กินคนเดียววงล้อมไอ้ม่วงนะคะ เออเจ้าม่วงแกฆ่าฉัน ก็ รอนะคะ
เลยนะคะเดี๋ยวเราไปรายละเอียดดูสาเหตุกันเลยกับคุณ
นี่นี่นี่ อาจอ แกมาแย่งฉันเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองตา
ทะเลอันดามันไปแล้วนะคะแต่ว่า
หอยทากหอยทาก
แผ่อิทธิพลปกคลุมพื้นที่หลายจังหวัดของประเทศ
ว้าว อะไรเนี่ย
ต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะพื้นที่
นะคะก็รอโฆษณา โอเค
ด้วยค่ะ
อาจารย์เราก็ได้กินอีกแล้วฮ่าสมหน้าอยากมาแย่งฉันเอง ยังไงล่ะ เข็ดยัง
นะคะก็เคลื่อนต่อไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้
อืม ตอนนี้เราก็ วงล้อมคุณแดงอยู่ฮ่า
ที่ประมาณ ห้าสิบห้า
ถ้าใครอยากเล่นก็โหลดได้เลยพิมพ์ว่าเกมหนอนก็มีแล้ว
ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ เราดูจากแบบจำลองสภาพอากาศนี้นะคะ จะเห็นว่าแนวโน้ม
ว่ายเราตายนะคะ โฆษณาอีกแล้ว
ถ้าเราลองมาดูกันที่ภาพถ่ายดาวเทียมฮินารินะคะ
อืม โอ้ my god
หลายจังหวัดของประเทศ
โอ้โห วันนี้ยังมีก็น่ามานี่โอ้โห อยากได้ตัวใหญ่จังโหตัวใหญ่
กลุ่มฝนนะคะ
นี่เราทำเล่นไม่เป็นอาจารย์เราทำเล่นไม่เป็น ก็ถือกับว่าแพ้นะ
อ่าวไทยนะคะนี้เป็นจุดที่เราอาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ามี
อ่า โอเค ไปเล่นกันอีกเลย
ปกคลุมพื้นที่จังหวัดชุมพรรวมถึงประจวบคีรีขันธ์นั่นหมายความว่าพื้นที่สองจุดนั้นจะมีฝนตกหนักนะคะ ที่สองจังหวัด
อืมเราหาตัวใหญ่ไม่เจอเลย
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงออกมาประกาศเตือนนะคะพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะคะไล่ลงมาจนถึงจังหวัดตรัง
โอ้ my god โฆษณานั่นแหละไม่
ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูที่ภาพถ่ายดาวเทียม
เป็นไงกันบ้างคะกับเกมนี้นะคะ เกมหรอนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ ถึงหนึ่งหมื่นไลค์เลยค่ะ ห้า ห้าชอบ ห้าใครอยากให้ พิง พิงกลุ่มแก๊งเล่นเกมไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ